นายพลดูเลยสวัสดีครับ กรมทางหลวงชนบท ลุย สร้างถนนเลียบแม่น้ำโขง นาคาวิถี คาด เสร็จปี 2570 หนุนการค้าขนส่ง ท่องเที่ยว กรมทางหลวงชนบท ส่งเสริมเศรษฐกิจการค้าการขนส่ง การท่องเที่ยวชายแดน เดินหน้าสร้างถนนเลียบแม่น้ำโขงนาคาวิถี ช่วงสะพานมิตรภาพลาวแห่งที่สอง พระธาตุพนม จังหวัดมุกดาหาร นครพนม กว่า 43 กิโลเมตร คืบหน้า 44%คาดก่อสร้างแล้วเสร็จในปี 2570 10 กุมภาพันธ์ 2569 นายพิชิตหุ่นสิริ อธิบดีกรมทางหลวงชนบทเปิดเผยความคืบหน้าโครงการถนนเลียบแม่น้ำโขงนาคาวิถี ช่วงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง พระธาตุพนม จังหวัดมุกดาหาร จังหวัดนครพนม ซึ่งปัจจุบันการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้ว 44%โดยคาดว่าจะก่อสร้างแล้วเสร็จประมาณเดือนมีนาคม 2570 โครงการก่อสร้างถนนเลียบแม่น้ำโขงนาคาวิถี ช่วงสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง พระธาตุพนม อำเภอเมือง ธาตุพนม จังหวัดมุกดาหาร นครพนม โดยจะดำเนินการก่อสร้างและปรับปรุงเส้นทางบนถนนทางหลวงชนบท สายมม้าหอหีบ 3015 และถนนทางหลวงชนบทสายนหนูพอพาน 3015 ให้เป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก มีผิวจราจรกว้าง 6 เมตร ไหลทางกว้างข้างละ 0-2 เมตร พร้อมระบบระบายน้ำในเขตชุมชน และมีการขยายสะพานในสายทางจำนวน 11 แห่ง รวมถึงสร้างจุดพักรถและชมทิวทัศน์ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 615 ล้านบาท ทั้งนี้มีจุดเริ่มต้นโครงการที่กิโลเมตรที่ 0+000 ตั้งแต่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร และมีจุดสิ้นสุดโครงการกิโลเมตรที่ 43+485 บริเวณพระธาตุพนม รวมระยะทางดำเนินการ 43.485 กิโลเมตร โดยระหว่างทางจะผ่านสถานที่สำคัญและแหล่งท่องเที่ยวประกอบด้วย สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สอง มุกดาหาร สวรรณเขต หาดมโนภิรมย์ วัดสองคอน แก่งกระเบา นอกจากนี้กรมทางหลวงชนบทได้มีการนำเอกลักษณ์ท้องถิ่นมาประกอบในการก่อสร้าง เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจการท่องเที่ยววิถีไทย และหนุนการค้าการขนส่งระหว่างประเทศอย่างเป็นรูปธรรม โดยได้มีการออกแบบป้ายถนนท่องเที่ยว นาคาวิถี เพื่อแสดงถึงเอกลักษณ์ท้องถิ่น และนำเสนอวัฒนธรรมผ่านถนนสายดังกล่าว โดยมีการนำรูปพญานาค ที่มีความหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ความศรัทธา และตัวแทนลำน้ำโขง รวมถึงแนวความคิดในการใช้โทนสีธรรมชาติ ในการออกแบบการใส่รายละเอียดของแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นแม่น้ำแห่งวิถีชีวิตของชาวอีสาน ตลอดจนได้นำเสนอโดยการใส่องค์ประกอบที่แสดงถึงบั้งไฟพญานาค พระจันทร์เต็มดวง อันแสดงถึงความเชื่อและวัฒนธรรมของชาวอีสาน ซึ่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกอีกด้วย ทั้งนี้เมื่อโครงการดังกล่าวก่อสร้างแล้วเสร็จ จะช่วยเพิ่มศักยภาพโครงข่ายถนนทางหลวงชนบทให้มีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น รองรับการขยายตัวในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร และจังหวัดนครพนม เป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจการท่องเที่ยว การคมนาคมขนส่ง การค้าระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ช่วยให้ประชาชน นักท่องเที่ยว สัญจรได้อย่างสะดวกรวดเร็วปลอดภัย ทั้งยังเป็นการยกระดับให้เป็นถนนท่องเที่ยว เส้นทางเลียบริมแม่น้ำโขงอย่างยั่งยืน